เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องทองแดงกันสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ อาจจะใช้เสียงเบานิดนึงเพราะว่าคนก็นอนกันหมดละ อืม เรื่องลวดทองแดงไงอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขยายให้ดู นี่ลวดทองแดงที่ผมมีอยู่เนี่ย มันจะมีอยู่สามสีก็คือ สีเขียวม้วนใหญ่ๆนี่ แล้วก็สีแดงอ่าอันนี้เป็นเบอร์เล็กนะฮะเบอร์เล็กเบอร์ เป็นแค่เบอร์ยี่สิบสาม อ่าเบอร์ยี่สิบสามเท่านั้นเอง อ่าข้างล่างก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นเป็นยี่สิบเอ็ดจุดห้าอ่า ทีนี้เอ่อหลายคนที่เป็นมือใหม่เอ่อหรือว่าเก่าแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าลวด ลวดแต่ละสีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ก็ สีลวดอ่ะมันมีความหมายนะฮะมันมันไม่ใช่ไม่มีความหมายเออ แต่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าแรงหรือเบานะบางคนอาจจะเข้าใจไปว่าเอ้ยลวด แต่ละสีความแรงมันต่างกันอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่คือ อ่าคุณภาพของลวดเนี่ยถ้ามันออกมาจากโรงงานเดียวกันไม่ว่ามันจะเคลือบสีอะไรคุณภาพมันก็จะเท่าเดิมนะฮะ อ่า อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องคุณภาพก่อนกันก่อนดีกว่านะก่อนจะมาพูดถึงเรื่องของสี ซึ่ง เอ่อ เริ่มยังไงดีวะอ่าเริ่มจากรูปนี้แล้วกันผมเคยโพสต์ลงไปในเพจละ ก็คือ ผมเอากล้องจุลทรรศน์อะ ก็ส่องเข้าไปดูในเส้นลวดนะว่า มันเป็นยังไงอืมมันก็มีมีลวดลวดที่เป็นลวดไทยอะแล้วก็ ลวดที่เอ่อเป็นลวดเยอรมัน คือลวดเยอรมันเนี่ย เมื่อก่อนสมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนน่ะเออ ก็คือ ลวดเยอรมันมันจะหาง่ายใช่ไหมก็คือตามร้านไดนาโมตามอะไรเงี้ยก็ ก็คือมีขายลวดเยอรมันอืม เขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะเออผมก็ซื้อมาเล่นเหมือนกันก็ทุกคนก็เน้นเน้นลวดเยอรมันเออร้านก็บอกว่าลวดเยอรมันเออ ส่วน ส่วนไอ้เขียวเนี่ยเขียวเนี่ยก็คือ ลวดอเมริกาคืออันเนี้ย ผมบอกได้ชัวร์ๆว่าเป็นลวดอเมริกาเพราะว่า ผมสั่งมาเองอืม สั่งมาจากอเมริกาก็ลวดไม่แพงฮะก็แต่ค่าส่งแพง ก็ลวดอืม ก็ดูความแตกต่างมันนะฮะอันนี้ผมตัด ตัดทีเดียวนะฮะใช้คือรวบสายสามเส้นมาตัดทีเดียวก็ใช้เครื่องมือเดียวกัน คือจะเห็นว่าอันนี้ลวดไทยเนี่ย มันจะ ก็อันนี้ผมไม่ confirm นะครับว่ามันดีกว่ากันหรือเปล่าอืม ในในแง่ของอ่าภาพที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะก็คือมันมันก็จะเป็นชั้นๆอืมมันก็เหมือนกับหลอมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม เนี่ย อย่างอันนี้เป็นลวดเยอรมัน ก็แบบเดียวกันเลย คือคุณภาพการผลิตเนี่ยผมว่า เหมือนกัน อืม ส่วนลวดอเมริกาเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัดออกมาเนี่ย คือมันจะดูดูเนียนกว่า อืม แล้วก็จะไม่เป็นชั้นๆ คือ ถ้าผมสรุปเอาเองเนี่ย ตามตามที่เห็นผมก็จะคิดว่า เออ ลวดเยอรมัน เอ้ย ลวดอเมริกาเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่ที่ดีกว่า อืม ก็ทำให้มัน ทำให้ลวดมันออกมางานมันดีกว่า แต่ทีเนี้ย ไอ้เจ้าประเด็นที่ลวดเยอรมันที่เป็นลวดเก่าเก็บยี่สิบกว่าปีเนี่ย อืม คือ อ่า มันปรากฏว่ามัน หน้าตัดมันอะพอตัดออกมาแล้วมันเหมือนลวดไทยมาก คือ คือผมก็ไม่รู้นะ ผมก็คิดว่าเราอาจจะโดนต้มในตอนนั้นแหละ ก็คือ คือมันเป็นลวดที่ผลิตในไทยนี่แหละ อืม แต่คนก็มาขายเป็นลวดเยอรมัน คือ คือแม่งลวดเยอรมันไม่เคยมีอยู่จริงเลย คือถ้า ถ้าสมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนนะ คือ คือลองคิดดูนะฮะ คือ ลวดเนี่ย ขีดละยี่สิบห้าบาท เออ ถูกมาก ก็โลหนึ่งสองร้อยห้าสิบ คือเราลองคิดดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ว่า มันจะมาจากเยอรมัน คือ คือจริงๆก็อาจจะเป็นไปได้แหละ อืม แต่ผมว่า ถ้ามันผลิตได้ในแถบเอเชียในแถวเนี้ย อืม ผมก็ว่ามันคงไม่เอามาจากเยอรมันหรอก อืม แต่อย่างที่เห็นเนี่ย เออ ก็คือ ลวดอเมริกา ของแท้แน่นอน แล้วก็ คือ อันนี้จากประสบการณ์นะ การ ผมลองพันเนี่ย ลวดอเมริกาเนี่ย ก็วิ่งกว่า เออ อันนี้ผมอาจจะคิดไปเองนะ แต่ว่าผมลองแล้ว แล้วทีเนี้ย ผมก็ลองให้เอา หาให้คนอื่นเอาไปเล่นดู เขาก็ถามหาอีกนะ เขาอยากได้ลวด ลวดสีเขียวอันเนี้ย เออ แล้วผมลองเอาลวดสีเขียวแบบอื่นที่ไม่ใช่ลวดอเมริกาไปให้ดู เขาก็ไม่ชอบนะ เออ เขาก็ไม่เล่นกัน คือผมว่าอันเนี้ยอาจจะมีส่วน ก็คือ เทคโนโลยีการผลิตอ่ะ มัน มัน มันทำให้มีผลอ่ะ เออ เพราะว่า เราเล่นรถก้างหรือรถกระป๋องเนี่ย เรา เราเน้นความเร็วแล้วมันชนะกันแค่ แค่เสี้ยววินาที ผมว่า คือถ้ากระแสไฟวิ่งเดียวกันหน่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีผล อ่า อันนี้ อันนี้ก็จาก จากประสบการณ์นะ อันนี้ถูกผิดก็แล้วแต่วิจารณญาณ อืม โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมา อ่า คุยถึงสีของลวดกัน อ่า ก็คืออันเนี้ยจากประสบการณ์เนี่ยผมจะ รู้เลยว่าไอ้ลวดแต่ละสีเนี่ยมันต่างกัน คือก่อนที่จะหาข้อมูลเนี่ยนะก็ก็มันต่างกันยังไงก็คือ คือสีแดงเนี่ยมันมันมันจะเคลือบบางสุดอ่า ส่วนสีเขียวเนี่ยมันก็จะบางรองลงมาส่วนสีน้ำตาลเนี่ย เอ่อก็จะเคลือบหลายชั้นหน่อยอ่าทีนี้มันมันต่างกันยังไงฮะคือคือนักเล่นเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า คือถ้ายิ่งเราลงลวดได้เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะเป็นผลดี มากเท่านั้นนะฮะคือ ถ้าหากมันเคลือบหนาเกินไปเนี่ยเออมันก็จะทำให้เราลงลวดได้น้อย เออ มันก็จะพันยากพูดง่ายๆ อ่าแต่ส่วนสีแดงที่ ที่เอ่อเล็กสุดเนี่ย ไอ้ที่เคลือบบางสุดเนี่ย มันก็จะ เอ่อทำให้เราลงลวดได้เยอะเอ่อรองลงมาก็เป็นสีเขียว อันนี้ผมพูดถึงสามสีหลักๆนะมันก็จะมีสีอื่นอีกซึ่งซึ่งคงจะเป็นความหนาความบางของฉนวนนี่แหละเอ่อไอ้ที่เคลือบนี้เนาะเขาเรียกฉนวนเนาะ อืมแต่ทีนี้ ถามว่าแล้ว มันมันบางกับหนาเนี่ยมันมีผลยังไงนอกจากการที่ว่า เอ่อ การที่ว่าไอ้ มันลงลวดได้เยอะกว่ากันอะไรเงี้ย อ่าลืมบอกไปข้อหนึ่งก็คือ คือถ้าลวดเอ่อถ้า ถ้าอะไร ถ้าฉนวนเนี่ยที่เคลือบเคลือบเคลือบลวดเนี่ย มันมันหนามันก็จะทนทานด้วยนะครับมันก็จะทนต่อความร้อนทนต่ออะไรด้วยอืมเพราะมันเคลือบหลายชั้นไง คือถ้าเกิดความร้อนสูงมันก็จะไม่ไหม้ไปก่อนคือพูดง่ายๆว่ามันถ้าบางมันก็ช็อต มันก็ช็อตง่ายแต่ว่าอันเนี้ย มันคงไม่มีผลกับคนที่เราเล่นรถก้างรถกระป๋องหรอกเพราะว่าเราวิ่งแค่รอบเดียวรอบสองรอบเราก็ถอดออกพันใหม่ละอืมเพราะฉะนั้นก็ อืมความหนาความบางเนี่ยไม่มีผล ซึ่งอันเนี้ยผมก็ คือในฐานะที่เป็นคนเล่นและจับมาหลายสิบปีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ผมก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมก็คือมันก็เป็นอย่างที่บอกแหละก็คือ มันมัน สีเนี่ยมันบ่งบอกถึง ถึง ความหนาของของฉนวนนะฮะอืม แล้ว แต่มันก็อาจจะมีบางโรงงานนะฮะที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทำตาม ทำตามมาตรฐานอย่างเงี้ยอืม ก็อันนี้ก็ก็แล้วแต่ละกันแต่ผมไม่เคยเห็นแล้วกันว่าว่าถ้าเคลือบด้วยสีเขียวมันจะเคลือบบางกว่าสีแดงอะไรเงี้ยเออ แต่ทีเนี้ยข้อมูลที่ผมหาเพิ่มเนี่ย มันก็มีข้อมูลหนึ่งที่ที่ทำให้ อะไรอะมอง เอ่อคิดได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันก็คือ มันบอกว่า เอ่อก็ก็ยิ่งถ้า ฉนวนมันหนาเออมันก็มีผลต่อเอ่อเส้นแรงแม่เหล็กด้วยอะไรเงี้ยอืมอันนี้อันนี้ผมก็อ่านมานะเออมันก็เป็นคนไปตอบในกระทู้ซึ่งอันเนี้ย จะจริงเท็จแค่ไหนก็อ่าลองใช้วิจารณญาณดู อืม ก็ยิ่งยิ่งบางมันก็ยิ่ง ยิ่งทำให้เส้นแรงแม่เหล็กผ่านได้เยอะอะไรเงี้ยอืมก็ เหมือนคิดง่ายๆว่าเราเราใช้ สายไฟหุ้มที่มันหนามากอะไรเงี้ยสมมติหนาเป็นหนาเป็นมิลอะไรเงี้ยเออ มันก็ย่อมจะ เอ่อทำให้ทำให้เส้นแรงแม่เหล็กมันมันออกมาได้น้อยใช่ไหมเอออันนี้ก็ เอ่อลองลองคิดตาม ตามความเห็นเนาะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ก็แต่ผมว่านะคือไอ้ไอ้ลวดพวกเนี้ยมันมันก็คงมีผลน้อยมากหรืออาจจะไม่มีผลเลยก็ได้เพราะว่ามัน ต่างกันแค่นิดเดียวอืม ต่างกันแค่นิดเดียวต่างกันมาก เอ่อไม่ใช่ ต่างกันแค่นิดเดียวมันมันคงมันคงไม่ทำให้ความแรงต่างกันมากอ่ะ อืม โอเค ก็ก็จะประมาณนี้นะอืม คือถ้าใครอยากลงลวดได้เยอะหน่อยก็ก็ใช้ เอ่อที่มันเคลือบบางหน่อยอะไรเงี้ยอืมแต่บางคนก็ไม่ได้สนนะเพราะว่าแบบเห็นลวดเขียวก็คือสมัยก่อนมันมีลวดเขียวให้เล่นแล้วสมัยนี้มันหายากอะไรเงี้ยอืม ก็เลยอยากได้ลวดเขียวไปพันบ้างอะไรเงี้ยอืมบางคนอยากได้ลวดแดงบางคนก็อยากได้ลวด เคลือบหนาๆมันจะได้อารมณ์ของลวดเยอรมันเมื่อก่อนซึ่งซึ่งเยอรมันเนี่ยเป็นเยอรมันต้มเปล่าไม่รู้อืม ก็โอเค ก็สรุปว่าอย่างนี้ก็คือ ลวดเนี่ย ไทยอเมริกาเนี่ย ผลของการที่นำมาพันเนี่ยผมว่าต่างกันแน่นอน อืม อืมคือถึงแม้คนจะบอกว่าเฮ้ยไม่ว่าลวดเยอรมันกับลวดลวดไทยอ่ะก็พันแล้ววิ่งเท่ากันแหละ แต่ประเด็นคือไอ้ลวดที่คุณได้มาว่าเป็นเยอรมันอ่ะมันเป็นเยอรมันจริงหรือเปล่าอ่าแต่สำหรับผมมาจากประสบการณ์ลองอ่ะ เยอรอเมริกาของจริงอ่ะผมว่ามันวิ่งกว่าอ่านั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเรื่องสีอ่าสรุปก็คือ อ่า สีเนี่ยมันบ่งบอกถึงความหนาของของฉนวนอืม เนาะ อ่าแดงแดงบางสุดอ่าเขียวรองลงมาแล้วก็น้ำตาล หนาสุดอืม ก็ จะเป็นประมาณนี้นะสรุป โอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังนะ